วิ่ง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 ไป
ขอเชิญร่วมกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อน้องโรงเรียนวัด Thanonkae Mini-MaraThon 2022 ในวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม 2565 ณ โรงเรียนวัดถนนแค ตำบลถนนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี สนใจติดต่อได้ที่โทร 0817806945 0899048100 หรือติดต่อได้ที่ร้านสกายเวลพบุรี ตั้งอยู่เลขที่ 65/3 ถนนรอบวัดพระธาตุ ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี หน้าสถานีรถไฟ จังหวัดลพบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 0818338044 รับประกันการันตีโดย เสี่ยสิริชัย อัมพร
วิ่ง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 ไปไป